วันนี้เรามาเจาะลึกแนวคิดที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งกันครับ นั่นก็คือ Health Literature หรือความรอบรู้ด้านสุขภาพ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราได้มาวันนี้เนี่ยเขาเปรียบเทียบภาพได้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่ามันเหมือนกับร่มกันฝนแห่งความรอบรู้ด้านสุขภาพ
ใช่ค่ะ เป็นภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากนะ
ครับ มาจากโครงการความร่วมมือในรัฐบริติชโคลัมเบียที่แคนาดา
ลองนึกภาพตามนะคะ คือสายฝนเนี่ยก็คือพวกข้อมูลที่มันซับซ้อน ความเจ็บป่วยหรือความสับสนในระบบสาธารณสุข
ครับผม
แล้วร่มคันนี้ก็คือเกราะป้องกัน ที่จะทำให้เราไม่เปียกปอนจากปัญหาสุขภาพพวกนั้น ซึ่งตัวร่มเองเนี่ยเขาก็แบ่งเป็นโครงสร้างหลักๆ อยู่ สาม ส่วนค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกางร่มกันเลยดีกว่า มาดูกันที่โครงแรก ส่วนแรกสุดคือ การพัฒนาความสัมพันธ์ หรือ improving relationships
ค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆ แต่ว่าในทางการแพทย์จริง ๆ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้โห สำคัญมากเลยค่ะ สำคัญจริง ๆ เพราะมันเป็นเหมือนเอ่อรากฐานของทุกอย่างเลย
ครับ
ในส่วนนี้มันจะมีแกนหลักๆ อยู่ สอง เรื่องนะคะหนึ่งก็คือการเข้าใจค่านิยมและความชอบของแต่ละคน แบบว่าพื้นฐานทางวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
และ สอง คือการเคารพซึ่งกันและกันค่ะ อันนี้ไม่ใช่แค่หมอเคารพคนไข้นะ แต่หมายถึงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเลย
จริงนะ แต่ผมมีคำถามนิดนึงคือ ในสถานการณ์ฉุกเฉินที่แบบเวลาจำกัดมากๆ การจะมาสร้างความสัมพันธ์ก่อน ก็อาจจะยากเหมือนกัน ส่วนนี้ของร่มจะปรับใช้ยังไงได้บ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ในภาวะเร่งด่วนเนี่ย การเคารพอาจจะแสดงออกผ่านการสื่อสารที่ชัดเจน ให้เกียรติแทนที่จะเป็นการพูดคุยยาวๆ
อือหือ
ซึ่งมันก็จะเชื่อมเราไปสู่ส่วนที่สองของร่มพอดีเลยค่ะ เพราะต่อให้ความสัมพันธ์ดีแค่ไหน แต่ถ้าสื่อสารกันไม่เข้าใจทุกอย่างก็จบ
ใช่เลย นั่นนำเรามาสู่ส่วนที่ สอง ของร่มพอดี คือการพัฒนาความเข้าใจ หรือ improving understanding ซึ่งแหล่งข้อมูลบอกว่าคนมักจะโฟกัสที่ส่วนนี้มากที่สุด
ถูกต้องค่ะ เพราะมันจับต้องง่ายที่สุดแล้ว ในส่วนนี้มีองค์ประกอบย่อยๆ ที่น่าสนใจมาก อย่างแรกเลยคือ การใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายทั้งการเขียนและการพูด
ครับ
หรือที่เขาเรียกว่า living room language
Living room language
ใช่ค่ะ คือใช้ภาษาแบบที่เราคุยกันในห้องนั่งเล่นที่บ้าน ไม่ใช่ศัพท์เทคนิคสูงๆ ที่ฟังแล้วงง
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมครับว่าหน้าตามันเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ เช่น แทนที่จะบอกว่า ผู้ป่วยควรประเมินระดับความเจ็บปวดตามมาตรวัดเชิงปริมาณ
โอ้โห ฟังยากเลยครับ
ใช่ไหมคะ ก็อาจจะพูดง่าย ๆว่า ถ้าให้คะแนนความเจ็บตอนนี้จาก ศูนย์ ถึง สิบ ไม่เจ็บเลยคือ ศูนย์ เจ็บสุดๆ คือ สิบ ตอนนี้รู้สึกประมาณเบอร์ไหนคะ เนี่ยแหละค่ะ living room language
อ๋อ เข้าใจเลยคือทำให้ข้อมูลมันเข้าถึงได้ ไม่ใช่ทำให้มันด้อยค่าลง
ถูกต้องค่ะ แล้วในส่วนภาษาพูดเนี่ยก็มีเทคนิคที่เรียกว่า teach back
Teach back.
ค่ะ เป็นการให้ผู้ป่วยลองอธิบายข้อมูลที่เพิ่งได้รับฟังจากเรา เพื่อเช็คว่าเราน่ะสื่อสารได้ชัดเจนพอหรือเปล่า
โอ้เทคนิคนี้นี่ฉลาดมากเลยนะ มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนภาระจากการจำของผู้ป่วยอะมาเป็นการเช็คความสามารถในการอธิบายของหมอเองเลย
ใช่เลย เป๊ะเลยค่ะ และเทคนิค teach back นี่คือมันสำคัญมากจริง ๆ เพราะมีงานวิจัยชี้ว่าผู้ป่วยเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เดินออกจากห้องตรวจโดยเข้าใจผิดเกี่ยวกับคำแนะนำของแพทย์
ไม่น่าเชื่อเลย เกือบครึ่งหนึ่งเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เทคนิคง่าย ๆ แบบนี้ช่วยลดความเสี่ยงนั้นได้มหาศาลเลย นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องการติดตามผลหรือ follow up ซึ่งสำคัญไม่แพ้กัน
ผมนึกถึงตอนพาคุณแม่ไปหาหมอเลย ท่านกลับมาบ้านแล้วก็ยังงงๆกับยาตัวใหม่ที่ได้มา เรื่อง follow up นี้สำคัญจริง ๆ ครับ แล้วเรื่องเทคโนโลยีล่ะครับ เข้ามาช่วยตรงนี้ได้บ้างไหม
ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ทั้งเว็บไซต์ข้อมูลสุขภาพที่เชื่อถือได้ หรือแอปช่วยตัดสินใจต่างๆ และอีกอย่างที่คนมักลืมนึกถึงคือการนำทางในระบบ หรือ wayfinding
Wayfinding
ค่ะ ง่ายๆเลยก็คือป้ายบอกทางในโรงพยาบาลที่ชัดเจน ก็ช่วยลดความเครียดและเพิ่มความเข้าใจได้แล้วค่ะ
พอเห็นภาพเลยครับ จากการสื่อสารระหว่างบุคคล ขยายไปสู่การออกแบบระบบที่เข้าใจง่าย งั้นส่วนสุดท้ายของร่มล่ะครับ คืออะไร
ส่วนสุดท้ายคือการสร้างพันธมิตรหรือ partnering ค่ะ
การสร้างพันธมิตร
ใช่ค่ะ อันนี้คือการกางร่มให้กว้างออกไปนอกรั้วโรงพยาบาลเลย เป็นการทำงานร่วมกับชุมชน
หมายถึงการดึงคนอื่นๆ เข้ามาช่วยด้วย
ถูกต้องค่ะ มีตั้งแต่การสนับสนุนจากคนในระดับเดียวกัน หรือ peer support เช่น กลุ่มเพื่อนผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
อืมฮึ
หรือการใช้ทรัพยากรในชุมชน พวกห้องสมุด ร้านขายยา มาช่วยเป็นจุดให้ข้อมูลสุขภาพ
อ๋อ ไปร่วมมือกัน
ใช่ค่ะ และสุดท้ายคือการเป็นพันธมิตรด้านการศึกษา ก็คือการจัดอบรมให้ความรู้คนในชุมชน หรืออบรมบุคลากรทางการแพทย์เราเองนี่แหละค่ะ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ สรุปแล้วร่มแห่งความรอบรู้ด้านสุขภาพนี้ ก็คือการผสานพลังของ สาม ส่วน ตั้งแต่ความสัมพันธ์ที่ดีเป็นพื้นฐาน
ค่ะ
สื่อสารกันให้เข้าใจ แล้วก็ดึงเครือข่ายในชุมชนเข้ามาช่วยสนับสนุน
แต่เมื่อโครงร่มทั้ง สาม ส่วนนี้ทำงานร่วมกันอย่างแข็งแรง มันก็จะกลายเป็นกรอบป้องกันที่สมบูรณ์นำไปสู่เป้าหมายสูงสุดก็คือ การมีสุขภาพที่ดีขึ้นของผู้คนในสังคมค่ะ
ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ก่อนจะจบกันไปวันนี้ มีคำถามทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อนะครับว่า นอกเหนือจากบริบททางการแพทย์แล้ว หลักการเรื่องการสื่อสารที่ชัดเจน และการสร้างพันธมิตรแบบนี้ จะสามารถนำไปปรับใช้ในส่วนไหนของชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้อีกบ้าง